สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงแล้ว วันนี้วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาเก็บไข่กันดีกว่า ขอไข่หน่อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ มันไม่มีของกิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เอ้ย แย่งกันไข่เหรอ แย่งกันไข่ทำไม สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า โอ้ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า โอ้โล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  หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า สวัสดีครับ ผมต่อจากเมื่อตอนเที่ยง มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้า สิบห้าแล้ว สิบห้าฟองแล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สวัสดีครับ ได้เพิ่มมา ยี่สิบเอ็ด ฟองจากเดิม แปดสิบหก เนาะ ได้เท่าเดิม ได้ร้อยเจ็ดเท่าเดิม โอเคครับผม ไว้เก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ พรุ่งนี้ บ๊ายบาย